กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้หลวงแม่จะมาสรุปธรรมะในธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่สอง ซึ่งในบทที่สองนี้องค์พระพุทธเจ้าน้อยก็ได้เข้าเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านว่าธรรมจักรคืออะไรหรือเจ้าคะ และอะไรที่รวมกันมาเป็นธรรมจักร พระพุทธองค์ท่านก็ได้ทรงเมตตาอธิบายด้วยธรรมเจ็ดประการซึ่งในประการที่หนึ่งพระพุทธองค์ท่านก็ได้อธิบายว่า จักรก็คือจักรของเจ้าจักรพรรดิทั้งหลาย ฉะนั้นพระพุทธองค์ก็เป็นจักรพรรดิทางธรรม จึงมีธรรมจักรเป็นของคู่บารมีของพระพุทธองค์ท่าน ในประการที่สองท่านได้อธิบายว่าในธรรมจักรของพระพุทธองค์นั้นย่อมซ่อนอยู่ด้วยธรรมะแม่ธรรมห้าประการนะคะ ซึ่งเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้ในธรรมจักรของพระพุทธองค์จึงประกอบไปด้วยแม่ธรรมห้าประการ ซึ่งท่านได้อธิบายไว้ในประการที่สามในเรื่องของอริยสัจสี่ พระพุทธองค์ท่านบอกว่าท่านทรงตรัสรู้ในเรื่องของอริยสัจสี่ คือรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์รู้ที่ที่พ้นทุกข์และรู้วิธีปฏิบัติเพื่อที่จะไปสู่ที่ที่พ้นทุกข์ และท่านก็ได้อธิบายไว้ในประการที่สี่ว่าการปฏิบัติควรที่จะปฏิบัติเพื่อลดละซึ่งกามคุณทั้งห้า คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติอย่างเราควรที่จะมุ่งเน้นเพื่อลดละ ต่อให้เราปฏิบัตินานแค่ไหนถ้าเราไม่มีการที่จะลดละสิ่งเหล่านี้ การปฏิบัติย่อมไม่มีผลไม่ถึงนิพพานนะคะ และในธรรมประการที่ห้า พระพุทธองค์ท่านก็ได้ทรงอธิบายไว้ว่าการทรมานตนไม่ใช่หนทางแห่งความหลุดพ้นควรละเสีย ควรบำเพ็ญปฏิบัติอยู่บนเส้นทางแห่งทางสายกลาง ธรรมในประการที่หก พระพุทธองค์ท่านได้ทรงอธิบายไว้ว่าการประพฤติปฏิบัติควรที่จะอยู่ในกรอบแห่งมรรคแปด คือดำเนินด้วยเส้นทางแห่งศีลสมาธิปัญญา หรือถ้าเป็นธรรมกึ่งพุทธกาลก็คือศีลธรรมสมาธิปัญญานะคะ และธรรมประการที่เจ็ดพระพุทธองค์ท่านก็ได้ทรงอธิบายไว้ว่าเราควรที่จะทำให้แจ้งในเรื่องของขันธ์ห้า สิ่งเหล่านี้คือแม่ธรรมห้าประการที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ด้วยธรรมเหล่านี้ และจึงสำเร็จเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีธรรมจักรของพระพุทธองค์ก่อเกิดขึ้น และแม่ธรรมทั้งห้าประการนี้ คือแม่ธรรมที่รวมกันมาอยู่ใน วงธรรมจักรของพระพุทธองค์ ซึ่งมีพลังอำนาจบารมีมากที่จะสามารถส่องแสงสว่างทั่วโลกทั่วโลกา ปลุกจิตทั้งหลายให้รู้ตื่นแล้วก็หลุดพ้นได้ ด้วยการเข้าใจแม่ธรรมทั้งห้าประการนี้ ถ้าเกิดใครที่สนใจจะฟังอย่างละเอียดก็ไปติดตามได้ในธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่สอง สวัสดีค่ะ สาธุ